ในคลิปนี้นะครับผมจะมาทำการส่องตลาดเพื่อหานักเตะราคาถูกเสริมเข้าทีมนะครับจะมีตัวไหนน่าสนใจกันบ้างก็ไปรับชมกันเลยนะครับผมโอเคนะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกๆท่านด้วยนะครับในคลิปวันนี้ผมก็จะมาทำการเสริมทีมนะครับด้วยงบ 199 ล้านเหรียญทองนะครับซึ่งในปัจจุบันนะครับก็ได้มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับก็เป็นในส่วนของนักเตะ Century ซึ่งนักเตะเหล่านี้นะครับก็ได้มีการแจกเข้ามาอย่างมากเลยนะครับรวมถึงแพ็คการ์ดต่างๆ ก็ได้มีการนำเข้ามาอย่างมากเลยนะครับทำให้ราคานักเตะของการ์ดเวอร์ชันนี้นะครับมีราคาที่ถูกลงนั่นเอง ก็คือจำนวน supply มันเยอะกว่า demand นั่นเองนะครับก็มาดูราคาในตลาดกันเลยนะครับว่ามีราคาเท่าไหร่กันบ้าง และมีราคาตกลงมาเท่าไหร่นะครับ รวมไปถึงยังมีตัวไหนน่าสนใจที่น่าจะดึงเข้ามาเพื่อเสริมทีมบ้างนะครับ ซึ่งถ้าหากเราดูจากกราฟนะครับ เราจะสังเกตเห็นได้ว่ากราฟมันเริ่มมีการหัวทิ่มลงมาแล้วนะครับ ก็คือเริ่มมีคนเทขายแล้วนั่นเอง ซึ่งก็มาดูแต่ละตัวเลยนะครับ อย่างวาร์ดี้ตัวนี้นะครับ ราคาจาก 35 ล้านนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ที่ 16 ล้านเท่านั้นนะครับ ปีกซ้ายนะครับ จากราคา 70 ล้านนะครับ ตอนนี้เหลือ 38 ล้านเหรียญทองครับ ราคาดีทั้งนั้นเลยนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนะครับ OVR สูงสุดในเกมอยู่ที่ประมาณ 97 นะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้าหากมีเหรียญทองเยอะๆ ผมคิดว่าซื้อ OVR 97 น่าจะดีที่สุดนะครับ เพราะว่ามันเป็น OVR สูงสุดแล้วนั่นเอง โอเคนะครับ ก็มาเริ่มทำการส่องตลาดนักเตะเพื่อเสริมทีมกันเลยนะครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะดูที่โปรแกรมของเส้นทางเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของ UCL ก่อนนะครับ เพราะว่าการ์ดพวกนี้มันสามารถเพิ่ม OVR ได้ด้วยเช่นกันนะครับ การ์ดที่เพิ่ม OVR นะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีลูกศรสีเขียวๆ อยู่บนการ์ดตัวละครนะครับ ที่เป็นลูกศรขึ้นตัวสีเขียวแบบนี้นะครับ แสดงว่า OVR ของมันกำลังจะพุ่งขึ้นสูงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะเลือกซื้อมา1ตัวนะครับ ในโปรแกรมของ UEFA Champions League นั่นเอง ตัวที่ผมจะเอานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Nuno Mendes นะครับ ก็กดตั้งรับซื้อไปเลยนะครับจำนวน 1 ตัวนั่นเอง เพื่อนำมาใช้งานนะครับ โอเคนะครับ ตัวต่อไปเราก็จะไปดูในส่วนของโปรแกรม Centurion กันเลยนะครับ ที่มันมีราคาถูกตอนนี้นั่นเอง ซึ่งนักเตะที่น่าสนใจก็มีหลายตัวเลยครับ อย่างเบนเซม่านะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ เป็นกองหน้านั่นเอง ซึ่งผมก็มีตัวที่เล็งไว้แล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของนักเตะเหล่านี้เลยนะครับ ตัวแรกเป็นในส่วนของชาบีอลองโซนะครับ นักเตะตำแหน่ง CDM OVR 95 นั่นเอง ตอนนี้ราคามันก็อยู่ที่ประมาณ 20 ล้านเหรียญทองนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะซื้อมา 1 ตัวนะครับ เป็นตัวนี้นั่นเอง เพื่อนำมาใช้งาน ตัวที่2นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตำแหน่งปีกขวานะครับ ตัวที่น่าสนใจก็จะมีตัวนี้นะครับหลุยส์ฟิโก้นะครับ ตอนนี้ราคาก็ตกลงมาเหลือประมาณ 48 ล้านเหรียญทองนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ราคาตกลงมาอยู่ที่ 18 ล้าน5แสนเหรียญทองนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตำแหน่ง LB ของซัมบอตต้านะครับ ตัวนี้ราคาก็เริ่มตกลงมาแล้วครับ อาจจะตกลงไปได้มากกว่านี้นิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวนี้ยังสามารถรอได้ต่อนะครับ ให้ราคาตกลงมาอยู่ประมาณ 60-70 ล้านเหรียญทองก็สามารถช้อนได้แล้วนะครับ ตัวต่อมานะครับก็คือตำแหน่ง RB ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่แค่ 20 ล้านเหรียญทองเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ก็ได้มา 1 ตัวแล้วนะครับ เป็น CDM ตัวที่ 2 ที่ผมจะเอาก็จะเป็นหลุยส์ฟิโก้นะครับ ก็ซื้อมาเลย 1 ตัวนั่นเอง เป็นตำแหน่งปีกขวานะครับ ก็กดซื้อแล้วครับผม 1 ตัว ส่วน LB นะครับ เป็นซัมบอตต้าเดี๋ยวก็จะรอให้ราคาตกลงมามากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาช้อนซื้อนะครับ เพราะว่าตัวนี้เล่นดีมากเลยครับซัมบอตต้านี่ โอเคนะครับ ก็ตัวต่อไปที่ผมจะซื้อนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของนูโนเมนเดสนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ซื้อมา 1 ตัวแล้วนะครับ เอาไว้เก็งกำไรเพื่อขายตอนราคาขึ้นนะครับ และผมก็จะซื้ออีก 1 ตัวเพื่อนำมาใช้งานนะครับ เพราะว่ามันเล่นดีมากเลยนะครับ ตัวนี้นั่นเอง ผมจะซื้อตัว OVR 96 นะครับจำนวน 1 ตัวนั่นเอง และก็ตำแหน่งกองหลังอีก 1 ตัวนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของฮุมเมลนะครับ ตัวนี้ก็จะมี OVR ที่พุ่งสูงขึ้นนะครับ ในอนาคตนั่นเองก็ซื้อมาเลยจำนวน 1 ตัว ส่วนอีก 1 ตัวที่จะซื้อนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของมิลิเตานะครับตำแหน่งกองหลังนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ราคาก็ตกมาแล้วนะครับ ก็ซื้อไปเลยครับอีก 1 ตัวครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการซื้อมาแล้วนะครับ 3 ตัว รวมทั้งหมดเป็น 6 ตัวนะครับ ที่ทำการซื้อมานั่นเอง ก็รับไปเลยครับผมนี่นะครับ ซื้อมาแล้วนั่นเอง โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ผมมาส่องตลาดเพื่อเสริมนักเตะเข้าทีมนะครับ ว่ามีตัวไหนราคาดีแล้วน่าช้อนบ้างนะครับโอเคครับผมก็เจอกันอีกทีในคลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้นี่ผมขอตัวลาก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผม แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับขอบคุณครับ